นี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวจนก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น การกันดารอาหารที่โซมาเลีย เด็กๆถูกพ่อแม่ทิ้งให้นอนรอความตายอย่างโดดเดี่ยว และภัยพิบัติต่างๆรอบโลก ในที่สุดในวันที่ 3-9 ตุลาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยเกิดน้ำท่วมใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ครอบคลุม 59 จังหวัดทั่วประเทศ เกิดความเสียหายร่วม 150,000 ล้านบาท จากเหตุการณ์ดังกล่าว หลายหลายคนที่ประสบอุทกภัยได้เกิดภาวะโรคเครียด บางคนถึงกับฆ่าตัวตาย เพราะหมดความหวังและกำลังใจ เราจะรับมือได้อย่างไรกับภาวะแห่งความกดดันต่างๆของโลกนี้ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข เป็นคำท้าชวนให้ทุกคนทั่วโลกมาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกโดยผ่านพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระภาคหนึ่งในสามตรีเอกานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อบ้านเกิดเมืองนอน อาจารย์พรชัยทองสุขและพี่น้องที่เชื่อในพระเจ้าคริสตจักรใต้ร่มพระคุณกันทรลักษ์ได้ประสานความร่วมมือเพื่อหาพระพรมาสู่เมืองกันทรลักษ์ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองน่าอยู่อันดับที่ 9 ของประเทศไทย และได้รับคำตอบจากพระเจ้าผ่านศาสนาจารย์สุรศักดิ์ดำรงกิจไพบูลย์ศิษยาภิบาลคริสตจักรใต้ร่มพระคุณเชียงราย ซึ่งเป็นคริสตจักรแม่ในเครือคริสตจักรใต้ร่มพระคุณในประเทศไทย โดยได้รับความร่วมมือจากคริสตจักรท้องถิ่นในกันทรลักษ์เป็นอย่างดี เพื่อร่วมกันจัดงานสัมมนาในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรความหวังกระแซงกันทรลักษ์โดยอาจารย์ปารก อาจารย์บพิตรศิษยาภิบาลคริสตจักร คริสตจักรความหวังเสาธงชัย โดยอาจารย์ตึงศิษยาภิบาลคริสตจักร คริสตจักรบ้านพรานลูเทอร์แลนด์ โดยอาจารย์สุดาจิตศิษยาภิบาลคริสตจักร คริสตจักรลาสีสไลจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นคริสตจักรในเครือร่มพระคุณประเทศไทย และคริสตจักรใต้ร่มพระคุณในเครือทั้งหมด ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันก่อให้เกิดงานสัมมนาในครั้งนี้ และศาสนาจารย์สุรศักดิ์ดำรงกิจไพบูลย์ผู้ที่มีของประทานในการเทศนาฟื้นฟูสั่งสอน และเป็นผู้แต่งเพลงนมัสการหลายต่อหลายเพลงในคริสตจักรที่คริสตชนได้ใช้ร้องนมัสการพระเจ้าในทุกวันนี้ ตลอดจนได้แต่งหนังสือมากมายหลายเรื่อง เพื่อการศึกษาค้นคว้าตามหลักพระคัมภีร์ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ศาสนาจารย์สุรศักดิ์ได้มีภาระใจต่อเมืองกันทรลักษ์และประชาชนในเมืองกันทรลักษ์ตลอดจนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์แม้ว่าจะต่างคริสตจักรแต่ก็มีความเชื่อเดียวกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าเดียวกัน จนก่อให้เกิดการสัมมนาเพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณอย่างมีระบบ มีวัคซีนป้องกัน และเพื่อรู้ถึงกลยุทธ์ของมารซาตาน จึงเกิดการสัมมนาผ่านมาแล้ว3 ครั้ง และได้รับการตอบรับอย่างมากขึ้นในแต่ละครั้ง ครั้งที่ 1 สัมมนาเรื่องหลักความเชื่อและแก่นแท้ความเชื่อ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 23-24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ครั้งที่ 2 สัมมนาเรื่องพระกิตติคุณไม่ใช่ศาสนา จัดขึ้นเมื่อวันที่ 3-4 เมษายน พุทธศักราช 2554 ครั้งที่ 3 สัมมนาเรื่องรักอย่างพระคริสต์รัก จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26-27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 และในครั้งนี้กับการสัมมนาเต็มรูปแบบกับหัวข้อนมัสการเพื่อชีวิต ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 12-13 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ศุกร์นี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมรับพระพร รับฤทธิเดช รับกำลัง รับการหนุนใจจากพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ ศาสนาจารย์สุรศักดิ์ดำรงกิจไพบูลย์ได้ณบัดนี้